นี่ไม่ใช่งานแสดงไฟที่ยุโรป แต่นี่คือวังบ้านปืนจังหวัดเพชรบุรีบ้านเรานั่นเองค่ะ และงานนี้มีชื่อว่า Vijit Gastronomy Amazing Thai Taste Festival Thailand ค่ะ แค่เดินเข้ามาก็รู้เลยว่างานนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ทั้งบรรยากาศ ทั้งแสงไฟ ทั้งเสียงดนตรี งานนี้จัดได้แบบโรแมนติกสุดๆ ไปเลยค่ะ และจุดไฮไลท์ของงานนี้ก็คือ ตัวอาคารพระราชวังพระรามราชนิเวศน์ที่ถูกเนรมิตด้วยแสงไฟหลากสี ออกแนวสไตล์วินเทจ ที่บอกเลยว่าหาชมไม่ได้ง่าย ๆ แน่นอนค่ะ และที่นี่เขายังรวมของอร่อยจากทั่วเพชรบุรี ทั้งอาหารคาวหวาน ของกินหายาก ร้านดังประจำจังหวัด และเมนูสุดสร้างสรรค์อีกมากมาย งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 16 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มของทุกวัน จัดขึ้นที่พระรามราชนิเวศน์หรือวังบ้านปืนนั่นเองค่ะ
และที่สำคัญงานนี้ยังมีวงดนตรีดังๆ มามอบความสนุกกันในทุกๆค่ำคืนด้วยนะคะ
ห้ามพลาดกันนะคะทุกคน